ขอเจริญพรเมื่อถึงคราวชีวิตที่ถูกถาก และถึงคราวถูกถาง เมื่อชีวิตถูกถากถางถูกถากเท่าไรก็คมเท่านั้นถางเท่าไรก็ยิ่งโล่งเตียนและไม่ใช่มีเพียงแค่หนึ่ง ที่ถากถางยังมีอีกหลายปัจจัยหลายเหตุหลายองค์กรหลายคน ที่ถากถางยิ่งถากมากเท่าไร ก็จะยิ่ง แหลมคมมากเท่านั้น พร้อมที่จะลงหลักปักฐานให้มั่นคงลงลึก ยิ่งถูกถาง ถ้าเราอยู่ในองศาที่ให้เขาถากและเกิดความคม ไม่ถาก และเอาตัวเข้าไปรับเสียจนมันขาดสองท่อน ก็จะกลายเป็นความแหลมคม ขึ้นอยู่กับปัจจัยของการถากว่าเขามีข้อมูลในการมาถากและมีข้อมูลในการมาถาง และเราสามารถที่จะอยู่ในองศาที่รับการถากถาง คือมีข้อมูลพร้อมที่จะชี้แจงและอธิบาย สมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลทุกรัชกาลก็ถูกนินทาแม้นทำดีปานใด พระพุทธเจ้าก็ถูกนินทา ผู้นำที่เป็นวีรบุรุษของโลกก็ถูกนินทาทุกท่าน วันนี้เมื่อเราถูกถากและถูกถางมั่นใจเถิดยิ่งโล่งเตียนด้วยการถูกถางก็เดินสบายขึ้น ยิ่งถูกถากให้คม ก็จะยิ่งลงหลักปักฐานได้มากขึ้น วันนี้ขอเราทุกท่าน ออกไปสู้กับโลกของความเป็นจริงว่าไม่มีใครไม่ถูกนินทายิ่งคมยิ่งลงลึกปักแน่นมั่นคงขอเจริญพรกับผู้ถูกถากถางทุกท่าน